รับทราบการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน1คน ด้วยในวันชัยเจริญนนทสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย ได้มีหนังสือขอลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2565 จึงเป็นผลให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 3 จึงขอแจ้งที่ประชุมทราบครับ เรื่องที่2รับทราบประกาศสภาผู้แทนราษฎรเรื่อง ให้ผู้มีชื่ออยู่ในลำดับถัดไป ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองเลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทนตำแหน่งที่ว่าง ด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน2คน คือนายชัชวาล คงอุดม ได้ขอลาออกจากสมาชิกพรรคพลังท้องถิ่นไทย จึงเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง ตามมาตรา 101 วงเล็บ 8 ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย และนายนพดล แก้วสุพัฒน์พรรคพลังท้องถิ่นไทยได้ขอลาออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จึงเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง ตามมาตรา 101 วงเล็บ 3 ของรัฐธรรมนูญ ต่อมาได้มีประกาศสภาผู้แทนราษฎรลงวันที่ 28 ธันวาคม 2565 เรื่อง ให้ผู้มีชื่ออยู่ในลำดับถัดไปในบัญชีรายชื่อของพรรคพลังท้องถิ่นไทยเลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทนตำแหน่งที่ว่างจำนวน2คน คือ 1. นายยอดยิ่งแสนยากุลลำดับที่ 12 แทนนายชัชวาล คงอุดม 2. นายสิทธิพงษ์วงเลิศศักดิ์ลำดับที่ 16 แทนนายนพดลแก้วสุพัฒน์ จึงแจ้งที่ประชุมเพื่อรับทราบครับ เรื่องที่ 3 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปฏิญาณตนในที่ประชุม ก่อนเข้ารับหน้าที่ตามมาตรา 115 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เนื่องจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน2คน ซึ่งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 115 กำหนดให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องปฏิญาณตนในที่ประชุม แห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกก่อนเข้ารับหน้าที่ ขอเชิญท่านสมาชิก2ท่านครับ นายยอดยิ่งแสนยากุล นายสิทธิพงษ์วงเลิศศักดิ์ กรุณายืนขึ้นนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ผมจะกล่าวนำแล้วก็เอ่ยชื่อท่านเองนะครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายยอดยิ่งแสนยากุล
นายสิทธิพงษ์วงศ์เลิศศักดิ์
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเชิญนั่งนะครับ